บอกแต่ลำพันไปท่วงอยู่
อืมให้พันล่ะบอกสู่ฟัง
มาได้จังได๋ว่าซั่น
เบิ่งยาพี่น้อง เจ้าของโรงพยาบาล <laughs> นี่แกยังแก้ความดันบ่
ไอ้โรคกระเพาะ
เออโรคกระเพาะ
อันนี้กิน มันกินคู่
เอาติ อืมสูตรใหม่ติ
เนี่ยมันกินคู่กันนี่
กินคู่กัน
อืม
อย่างละสองเม็ด
อย่างละเม็ดแต่พอกินเกิน ต้องเตรียมส่งเก็บท้องก็กิน
แล้วไข้ไข้บ่ล่ะบัดนี้
ก็ส่งเบาจักหน่อยนั่นแหละ บางเที่ยบ่กินข้าวสวยเลย มันยามมันหิวมันเลยส่งเก็บท้อง
มื้อนี้ความดันต่ำพี่น้องเอ๋ย เป็น ความดันต่ำเอ้าอิหยังสองอันน้อยๆนี่
เนี่ยพอแก้ไว้นั่นแหล้ว
โอ้โห
แก้ลงมันกินทีเดียวมันก็ซุปมันใส่ก้อน
อืม
มันร่วมกัน ทุบยานั่นเลยตอนนี้ก็ใส่ปลาแล้วก็ยานั่นห้อยแล้วก็กินน้ำลงตัว แต่ละมื้อกินซ้ำนี่เดี๋ยว นี่เลย มันหมดเด้
<laughs> ลายตัวนี้
เม็ดหนึ่งอย่างเม็ดหนึ่ง
อันนี้อย่างละเม็ด
น้ำนึงกินที่ผมไม่กินแล้ว
อืม ใกล้เบิดไปแน่
ไปแล้วมันก็มีแต่ยานี่หลาย
อ๋อ ถ้าหมอก็ไปหาหมอก็ถามเขาปานใดสิได้เซากินยาบางนี้บ่ เขาสิวางเด้
โอ้ยพอเขาบ่อยพ่อไปเนาะ
อืม เขาแต่ผู้ผู้แทนไปเอา
อืม อีกมื้ออื่นมื้อในสิ้นเดือนนี้ก็สิให้อีหมายไปเอาอีกแล้วเนี่ยหมดกินแล้วเด้
อืม หมอก็เลยเนาะ
มันไปยากมายากข้างล่างเพราะฉะนั้นมาเอาโลด
วิธี อ๋อดีแล้วล่ะซุมื้อเขาส่งทางไปรษณีย์ตั่วบางยี่ห้อบางคนบางเรื่อง
สิได้แต่หมอสิไม่เนาะ
<laughs>